สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนลีน่าจังโต้ยุ่นภูษณุทำไมไม่จบจะหาแสงต่อเหรอเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนนั้นพูดถึงกันเป็นอย่างมากที่ลีน่าจังนั้นงานเข้าไม่หยุดหลังโซเชียลติดแฮชแท็กแบนลีน่าจังจวกที่เธอไลฟ์สดทำกิริยาไม่เหมาะสมกับยุ่นภูษณุพระเอกซีรีส์วายซึ่งหนุ่มยุ่นก็เพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์ในประเด็นดังกล่าวแล้วพร้อมบอกว่าหากมีคนติดต่องานคู่มาอีกก็คงต้องของดรับไปก่อนเพราะยังไม่พร้อมจริงๆจิตใจโอเคขึ้นแล้วด้านต้นสังกัดของพระเอกหนุ่มก็ได้ออกหนังสือชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งหลังจากที่ยุ่นภูษณุวงศาวนิชากรพระเอกซีรีส์วายออกมาให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้นก็ดูเหมือนว่าเรื่องนี้จะไม่จบลงง่ายๆเพราะว่าลีน่าจังก็ได้ออกมาไลฟ์สดพร้อมพูดถึงประเด็นที่ยุ่นให้สัมภาษณ์ระบุว่ายุ่นทำไมยังไม่หยุดอีกซึ่งการกระทำที่เกิดขึ้นนั้นทางลูกจ้างเจ้าของสินค้าทราบอยู่แล้วว่ามันเป็นการแสดงโดยระหว่างที่ไลฟ์สดก็ได้บอกคนดูว่าหากคนดูถึง 5,000 คนจะให้ดมรักแร้ยุ่นแล้วยุ่นก็นั่งอยู่ตรงนั้นก็รู้อยู่ยังไม่หยุดอีกยังจะหาแสงต่อเหรอฉันว่าฉันไม่พูดแล้วนะจบแล้วกระเช้ามาก็น่าจะจบแล้วยุ่นยังไม่จบเหรอยังหาแสงต่อเหมือนที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดไว้ไม่มีผิดเลยลีน่าเราเป็นคนสูงวัยที่พวกหนุ่มๆสาวๆมันมาเอาแสงจากเราแล้วมันก็ถีบเราไปเข้าคุกพอแล้วยุ่นรู้อยู่เต็มอกไม่ใช่เหรอว่าลูกจ้างสินค้าเป็นคนกำกับบอกให้แม่เล่นบทร้ายแล้วเดี๋ยวให้ยุ่นเล่นแค่นั้นเองสั่งให้เล่นละครพอฉันเล่นเสร็จทำไมยุ่นไม่เล่นบอกมี EP ต่อไปยุ่นก็ได้ยินเต็มหูคนอยู่ตรงนั้นตั้ง10 กว่าคนจริงๆคลิปแม่ก็มีอยู่แต่แม่ลบคลิปไปแล้วรำคาญคลิปเต็มมัน1 ชั่วโมงยุ่นแม่อุตส่าห์ถนอมยุ่นอยากให้ยุ่นเป็นซุปตาระดับประเทศจะให้เผยไหมล่ะพูดอย่างกับฉันต่ำฉันเป็นคนไม่ดีฉันเล่นกับเธอฉันแย่มากเธอเป็นคนสูงส่งเป็นพระเอกซีรีส์ผู้สูงส่งอย่าให้เผยนะอุตส่าห์หยุดให้มีภาพสวยๆยังไม่ยอมหยุดจำแม่มณีที่โกงคนโดนจับติดคุกได้ไหมก็เคยจ้างยุ่นแสดงหนังแต่หนังไม่ได้ฉายไงตกใจควรจะตกใจกับแม่มณีที่หลอกไปแสดงหนังแล้วหนังไม่ได้ฉายมากกว่าแม่อุตส่าห์ให้เกียรติอวยพรจบแล้วให้ไปเป็นซุปตาอันดับหนึ่งของประเทศจบได้แล้วยุ่นเจ้าของสินค้าเขาก็จ้างยุ่นตั้งหลายตัวยุ่นก็ไปไลฟ์ทั้งแอนนาครูเบียร์เนเงินพอได้แล้วแม่จบที่หนูเอากระเช้ามาให้แม่คนชมหนูกันทั้งนั้นวันนี้มามีประเด็นด่าฉันอีกแล้วมันไม่มีสคริปต์ทั้งนั้นแหละคนอย่างฉันไม่มีสคริปต์ไปเล่นหนังพี่พจน์อานนท์ก็ไม่มีไปออกรายการโจ๊กตัดโจ๊กก็ไม่มีสคริปต์ออกรายการเป็นพันรายการไม่เคยมีใครต้องให้สคริปต์โดยลีน่าจังทิ้งท้ายว่าเผยแล้วจะอยู่ไม่ได้นะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ